ลองเลยครับ
ยังมาน่าฮักก็คือทำไมน่ารักจังตัวชื่อไอ้ยังก็คือเธอชื่ออะไรจะได้ปะกันแฮมก่อน เราจะได้พบกันอีกไหมมีคนในใจและกาก็เธอมีคนในใจหรือยังอุคำว่าฮักก็ฟังจะแปลว่าฉันรักเธอจะคิดหาตัวตั้งวัน แปลว่าฉันก็คิดถึงเธอทุกวันได้ก่อน
หวานเชียว
ว่าอยากเป็นสาวเหนือเลยตอนเนี้ย
เป็นเลยไหมคะเอ้
เออ
ยโอเค สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ ตอนนี้เราอยู่
ครับ
ค่ะ
ในช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบและก็อยู่กับพิธีกรสองสาวเช่นเคยนะคะ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์เดอะกาสเกลค่ะ
สวัสดีค่ะไอนิโกะนิโกะค่ะและทุกคนนะคะอยู่กับรายการคนละฮุกค่ะวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับ JOHN NATTACHOT ค่ะ
เอ๊
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวให้แฟนๆรายการฟังหน่อยค่ะ
อ่า
สวัสดีครับผม JOHN NATTACHOT นะครับเป็นศิลปินใหม่จากค่าย Wafer Records นะครับ
อี
นี
โอ้ตื่นเต้นไหมคะ
่
ตื่นเต้น
<laughs> เป็นการโปรโมทครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับวันนี้ก็ได้เดินสายวันแรกเลยนะครับ
ว้า ว
นี
นี่เรารู้สึกได้เลยว่าตื่นเต้นเดี๋ยวเรามาช่วยกัน
่
ใช่
ละลายพฤติกรรมดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
จริงแต่ว่าขอขโมยกีตาร์มาก่อนได้ไหมเดี๋ยวว่า
เอาได้เลย
เออได้เดี๋ยว
จะนั่งกันลำบาก
ครับ
มันจะแบบ
ไปนิดนึง
โอเค
โอ
ขอบคุณ
ได้
เคครับ
ครับ
ก่อนอื่นก่อนใดเดี๋ยวเรามารู้ที่มาที่ไปก่อนดีกว่าว่า เราก้าวเข้ามาเป็นศิลปินได้ยังไงบ้าง
อ่า
ค่ะ
จุดเริ่มต้น
เฮ้ยเฮ้ยตลกแล้วมา
ตลกตลก
เอาน้องมา
ตลกเลย
วันนี้ตลก
กอดกัน ลิ้นพันเลยนะฮะก็
เออ
จุดเริ่มต้นนะครับก็เริ่มจากการประกวดดนตรีก่อนเลยนะครับตอนม.6 ประกวด Hot Wave Music Award
โอ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเขียนเพลงแล้วก็ทำช่องของตัวเองนะครับ
้
แล้วก็จุดเริ่มต้นก็คือได้มาเป็นศิลปินที่ค่ายแรกก็คือค่ายของพี่เป็กซิล
อ่
อื
<laughs> ก็คือตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ได้แบบค้นหาตัวตนแล้วก็ได้ลองทำเพลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็ได้มาอยู่ค่าย
อืม
Wayfer Records แล้วนะครับ
ว้า
ว้า
วโห
ว
แสดงว่าเรามีความชอบด้านดนตรีอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วเรามีแบบเรียนเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแบบพรสวรรค์ของเรา
โอ้โหก็ไม่กล้าพูดว่าพรสวรรค์
<laughs> แต่ว่าเกิดมาพร้อมกีตาร์เลยอย่างงี้
เออใช่
เกิดมาพร้อมกับคุณพ่อฟังเพลงคาราบาว
อ่
<laughs> อ่
<laughs> ก็อาจ
า
า
จะแบบว่าซึมซับมาตั้งแต่เด็กเลยครับแบบคุณพ่อชอบฟังเพลงแล้วเราก็หาอะไรทำครับก็เลยเล่นกีตาร์
อืม โอ
อ๋อ
ใช่
้แบบเล่นเองศึกษาเองเหรอคะ
โอ้โห
ใช่ครับก็มีเรียนบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะแบบดูจาก
อืม
YouTube
อ
อืม
อ่า
เอาแสดงพ่อชอบฟังคาราบาวเราเริ่มด้วยแบบเพลงเพื่อชีวิตก่อนไหมอย่างแรก
ืม
ใช่ครับแล้วก็คุณพ่อฟังคาราบาวโลโซ
อ
อ๋อ
ก็เลยเริ่มจากพี่เสกก่อนเลยครับ
ืม อ่
อ่
แกะเพ
า
า
ลงพี่เสกก่อนนะฮะตอนเด็กๆใช่
อืมถือว่าเขาเป็นไอดอลของเราเลยไหมคะ
ใช่ครับเวลาเขาไลฟ์สดยังไงครับ
อืม
<laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
เดี๋ยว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 
เรื่องเล่นดนตรี
อ๋อ
เวลาเล่นดนตรีเนาะเฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ละ เกือบละ
หยอก
เรา
อ่
หยอก
ก็อ๋อด้วยนะเมื่อกี้อ๋อเอ๊ะ
า เออเออเอออ๋อก็ประมาณนี้แบบว่า
ครับผม
มีที่บ้านก็คือมีคนที่แบบชอบเล่นดนตรีเราก็เลยแบบซึมซับขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้เราก็เหมือนพอจะรู้บ้างเพราะว่าเราก็ติดตามในช่องทางนึงเ
โอ้โห
น
หมือนจะมีความแบบ
ี่
สร้างตัวตนขึ้นมาจาก
อืม
อืม
แพลตฟอร์มหนึ่งใช่ไหมคือตอนนั้นมันแบบจับพลัดจับผลูยังไงเราถึงแบบตอนนี้โด่งดังมากแล้วยอด
ใช่ครับ โอ้โ
อื
follow แบบเยอะ
ห
มนี่ใช
มาก
สาธุครับ
่
<laughs> อืม
<laughs>
ก็เริ่มจากการเหมือนมาอยู่กรุงเทพอะครับเราก็แบบอยากจะหาช่องทางที่ทำให้เราได้โปรโมตตัวเอง
อืม
อืม
คือใจจริงคืออยากแค่โปรโมทเพลง
อืม อ๋อ
ทำไปทำมาจริงจัง
จริงจริงจังกว่าเพลง
อ๋อจริงจัง
ใช่ใช่
อีกตอนนี้
เออเออเออ
ก็เลยโดนแบบเออทำเพลงบ้าง
อ่า
<laughs> ประมาณนั้นครับก็เริ่มจากทำร้องเพลงก่อนเลยครับ
อืม
มีแปลงเพลงบ้างหลังๆก็ทำทุกอย่างเลยครับตอนนี้มีทำกับแม่ทำกับแมวนะครับหลายอย่างครับ
อืม อ๋อ อืม อ
เหมือนเป็น
ืม
ก็ไป
ช่องแบบไลฟ์สไตล์ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับไลฟ์สไตล์ครับ
อ่า
อืม
พอตอนนี้เขาเริ่มสะสมคนติดตามได้มาก
ครับ
อืม
ขึ้นแล้วก็ก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีเพลงของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
สำหรับเพลงล่าสุดเพลงแรกในชีวิตของเราชื่อเพลงว่าอะไรคะ
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอยากสอนภาษาเหนือคุณครับ
น
นี
ี่
่
มันมีความแบบทำไมต้องอยากสอนภาษาเหนือคุณอ่ะ
อ่า
อืม
ก็คือต้องเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่นะครับ
<laughs>
<laughs> ก็รู้สึกว่าภาษาเหนือเป็นภาษาที่เราผูกพันนะครับอยู่กัน
<laughs>
อืม
มาตั้งแต่เด็กซึมซับมาอยู่ในสายเลือดนะครับกรีดออกมานี่คือไส้อั่วนะครับ
เออ <laughs> กินเข้าไปเลย
กินเข้าไป
เออกินเข้าไปได้เลย
<laughs> ก็รู้สึกแบบอยากมีเพลงภาษาเหนือบ้างสักเพลงนะครับเป็นความฝันเหมือนกันก็เลยเอาเป็นเพลงแรกซะเลยนะครับ
อืม อืม โอ
อ่าอุ้ยแสดงว่า
อ่า
้
เราก็ได้แต่งเองด้วยไหมคะเพลงนี้โอ้
ใช่ครับได้แต่งเองจริงๆเนี่ยส่งให้ค่ายไปเป็นหลายสิบเพลงเลยนะครับเป็นภาษากลางหมดเลย
อืมอืมอืม โอ
มีเพลงเหนือเพลง้เดียว
ก็คือเพลงนี้
<laughs> ก็คือค่ายเอา
อ๋อ
นั่นเนาะนี่ไงพรหมลิขิตให้เราได้มีเพลงภาษาเหนือเป็น
<laughs> ครับผม
เออเออ
ของตัวเอง
ใช่ครับ
เหมือนเพลงนี้มันเล่าความเป็นเราด้วยหรือเปล่าเพราะเราเป็นคนเหนือใช่ไหม
ใช่ ก็อาจจะมีความเป็นตัวเองแล้วก็คือค่ายเขาอาจจะมองว่าเออแบบมีความ
อืม
character แล้วก็ดูแบบเป็นสไตล์เราดีครับ
อ
อืมงั้นเนื้อืหาเพลงมันประมาณไหนนะคะ
ม อืม
เนื้อหาก็คือเหมือนว่าผมเนี่ยอยากจะจีบสาว แต่ว่าแบบว่าเขาอาจจะฟังภาษาเหนือไม่เข้าใจครับก็เลยแบบมีการร้องแล้วก็แปลเป็นภาษากลาง
อ
แล้วก็รู้สึกืว่าการที่เราได้จีบเขาเป็นภาษาเหนือเนี่ยเป็นภาษาที่เราแบบมันเป็นตัวเองครับแล้วก็
ม
อืม
พูดแล้วก็ไม่เคอะเขินประมาณ
อ่
อ
นั้นครับ
ื
าโอ้โหหรือว่าในชีวิตจริงของเราเราแต่งมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
ม เออ เออหรือเราแต่งให้ใครหรือเปล่า
เออหรือเปล่าที่เป็นสาวเหนืออะไรด้วยหรือเปล่าอะไรอย่าง
อ๋อ
เออ
เงี้ย
จริงๆอาจจะแต่งให้สาวกรุงเทพก็ได้นะ
เอ้ย
เพราะว่า คนเหนืออาจจะเข้าใจอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องแปลใช่ไหมเหนือไม่ต้อง
ไม่ต้องแปล
ใช่ใช่
แปล
เออเออเอออื
ครับผมก็แบบว่า
ม
จริงๆยังไม่เคยจีบใครแบบเป็นภาษาเหนือเหมือนกันนะครับก็เลยเอามาเป็นเพลงซะเลยครับเดี๋ยวจะได้ร้องให้เขาฟัง
อืม
เอ้
เอ้ย
ยเราเป็นสองสาวที่ได้ฟังเนี่ย
เอ้ ย
โอ้สอง
ครับ
เออเอาพูดถึง MV กันหน่อยดีกว่า
เออเออ
MV
ครับ
เออ
นี้ก็เหมือนแบบเป็น feel สไตล์จีบสาว feel ใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับ
อืม
คือเราเสนอไอเดียนี้ไหมหรือว่า
ก็ได้คุยกับผู้กำกับครับแล้วก็ที่ค่ายเหมือนแบบว่าอยากจะจีบสาวแบบ เหมือนเราร้องเพลงให้เขาฟังก่อนครับแต่ว่าพอเขาไม่สนใจเนี่ยเราก็เลยต้องงัดไม้เด็ดออกมาก็คือโชว์ความเป็นภาคเหนือให้เขาดูนะครับ
อืม อื
อืม
ช็อตแรกก็คือเอานางรำ
ม
เออ
เออ
มาฟ้อน เป็นแบบ girl group เลย
ก็กู
แล้วมาจังหวะที่
คือยืนขนาบเลยใช่คือเฮ้ยอย่างนี้
ใช่ใช่
หมุน
เลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้มีร่มไหมครับสนใจ
ได้ไหม
สนใจ
คือมันจะเหมือนเป็นแบบหวานๆแต่มันก็แอบติดตลกอ่ะใช่ไหม
อ่าใช่ก็แบบมีความน่ารักน่ารักครับ
อ่
เออแบบ
ก็ไม่ใช่แค่นางรำใน
า
MV จะมีหลายช็
ใช่
อืม
อตมาก
อืมคือแบบมันจะโบ๊ะบะขึ้นมาแบบ
เออ
ใช่ครับ
อยู่ดีๆก็มีคนผุดขึ้นมา
แบบเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เออ
เฮ้ย
ใช่
เออเออ
เฮ้ยอย่างนี้
ใช่
คือเราแบบได้ออกไอเดียไหมแบบคุยจนจริงจังเกี่ยวกับ MV นี้เลยใช่ไหม
อ่าก็เราก็เสนอว่าอยากให้ MV มีความภาคเหนือแต่ว่า
อืม
มีความสมัยใหม่แบบว่าไม่ได้ยัดเยียดมาก
สมัย ไม่
<laughs> แต่นี่ก็ยัด
ไม่ยัดเยียดไม่ยัดเยียดอยู่แล้ว
หมุนเข้ามาเลยไม่ ค่อยยัดเยียด
แต่ก็คือแบบว่าอาจจะไม่ได้อารมณ์แบบถึงขั้นไปถ่ายเชียงใหม่อะไรเงี้ย
อ
อ่า
ก็แบบให้มันอยู่ในห้องห้องหนึ่งสตู
ืม
อืม
ดิโอครับแต่ก็
อืม
เห็นภาพแล้วก็รู้แหละว่าเชียงใหม่
โอ้ยแต่ไอว่าดูเป็นภาคเหนือกว่าไปถ่ายเชียงใหม่อีกนะตอนเนี้ย
เออเออใช่
ครับครับ
เห็นชัดก็อีกนะ
เข้ามานี่ใช่เลย
ครับ
รู้เลย
อะมาอย่างนี้เลยเออมา
ใช่ใช่ครับ
อืม
พูดถึงนางเอกดีกว่า
อ่า
อ่า
เรารู้จักเป็นการส่วนตัวหรือว่ายังไงมาคะ
อ๋อไม่รู้จักครับ ก็ทีมผู้กำกับเขาก็ช่วยหามาครับว่าเข้ากับ
อืม
character ครับ
อ
อื
ื
มแล้วมีแขกรับเชิญเป็นน้องแมวด้วยใช่
ม เ
อ๋อนี่คือ
ไหม
ออ
พระเอกตัวจริงครับ
อ๋อ
ก็คือน้องชาโคนะครับเป็นแมวของผมเองครับ
อืม
โอ้
นี
ซึ่ง
่
ย
คือ FC น้องจะเยอะกว่าผมแล้วนะฮะก็เลยต้องดึงน้องมาเล่นนะ
อ๋อ อ๋อเพื่อเรียกคน
เอ็นดูอ่ะ
ใช่
ดู
อ่
ครับคือ
เออ
า
เกาะกระแสน้อง
อ๋อแทนเราใช่ไหม
เกาะแมว
ก็แมวโอเค
ก็ไม่
ครับ
เอ็นดู
อืมวันถ่าย MV มีอุปสรรคอะไรไหมคะ
อุปสรรคก็คือแมวนั่นแหละครับแมวไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับแต่ก็
อืม
ดีกว่าที่คิดครับก็คือตอนแรกคิดว่าชาโคจะแบบวิ่งไปวิ่งมาแต่วันนั้นก็นิ่งกว่าที่คิดครับ
อื
อุ้ ก็คือผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
ใช่ครับ
โอ
เป็นพระเอกไงไม่ตื่นกล้องไม่
้
ใช่
เออเออ
ตื่นกล้อง
ใช่
เออเราได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหม
ครับโอ้โหผมคือถ้าไปดูในช่องเนี่ยผมตอบทุกคอมเมนต์เลย
นี่อุ๊ยนี่เขาเริ่มจะไปเมนกันอีกแล้วนะเขาเริ่ม
เอ้ยเขาจะไปเมนอีกแล้วอ่ะ
คือจะบอกว่าถ้าใครอยากคุยกับผมเนี่ยไปคุยในเพลงได้นะครับเดี๋ยวผม
เมนละ
โอ้ย
ไปตอบ
พี่จอนทำอะไรอยู่คะอะไรเพลงนี้ได้ไหม
จะ
ใช่
ได้ได้
อันนี้ไม่ได้
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
คอมเมนต์เลย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
คะอย่างงี้เออแล้วเมนกันต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
คือปกติเราแบบติดโซเชียลใช่ไหมแบบเล่นตลอดอ๋อ
ใช่ครับ ผมนี่คือแบบแทบจะเป็น influ แล้วนะครับไม่ได้เป็นนักร้องแล้วช่วงก่อน
เออ ยุคนี้มันต้องผสม
ใช่
ใช
ผสานเอออุ๊ยทุกคนกำลังพิมพ์แล้วนะ
ใช่ครั่บ
ใช่กำลังพิมพ์เมนแล้วอุ้ยงั้นพูดถึง
ใช่แบบ
feedback เพลงหน่อยดีกว่าเพราะ
อืม
อ่า
ว่าตอนนี้ยอดวิวก็เยอะมากแล้ว
นี
ครับ
ด้วย
่
ก็ feedback ก็โอเคนะครับส่วนใหญ่คนจะบอกว่าเพลงน่ารักครับ
นี
แบบภาษาดูน่ารักจัง
่ อืม
บางคนเขาไม่เข้าใจภาษาเหนือครับแต่ว่าเราร้องแล้วเราก็แปลไปด้วยเขาก็เลยแบบอ๋อมันแปลว่าอย่างนี้นี่เองเขาก็เลยชอบครับ
อ๋อ เออ เอ้ยมีใครแอบส่งเพลงนี้กลับมาให้เราไหม
โอ้โหยังไม่มี
<laughs> อ้าวเพราะว่าเพลงนี้มันสามารถไปสื่อกับคนอื่นได้ใช่
อ่า
จริง
ไหม
ใช่ครับ
เผื่อสาวๆคนไหนที่เราแบบเอ้ยเขาชอบเราอ่ะ
อ่าใช่
ก็
ก็สามารถส่งได้
ใช่ใช่
ส่งเพลงผมมาจีบผมได้เลยครับอย่างนี้เป็น
อืม
feel นั้น
<laughs> ใช่ใช่
อ่า
อ่
ใช่ก็จะ
ได้
า
ได้ฟังวนๆ
เลยครับ
อ่
ใช่ครับ
เออไปนกลยุทธ์
า
แต่ผมส่งเข้าด้อมทุกคืนเลย
เอาเป็นเราส่งไปจีบเขาแทนใช่ไหม
ใช่ครับก็คือส่งให้เขาช่วยกันฟังทุกคืน
เออ
นี่แล้วเพลงนี้มี challenge ไหมคะ
อืม
มีครับก็เพลงนี้ก็มีท่าเต้นด้วยนะครับ
อุ้ย นุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ยังไงยังไงคะ
ท่าเต้นก็คือต้องตีลังกาสามตลบ
เออเอออ๋
อ๋องั้นเดี๋ยวเราจะ
นะครับ <laughs>
อ
มาให้จอ
ยอมยอม
ใช
โชว์กันตร่งนี้เลย
เดี๋ยวจะเก็บเก้าอี้แล้วก็โชว์เดี๋ยวนี้
หยอกครับก็เป็นท่าเต้นง่ายๆครับเพราะผมก็เต้นไม่เก่งแต่
อ่า
อ่า
ท่าเต้นจะยาวนิดนึง
อ่
ได
ครับ
้
าสาธิตได้ไหม
อาสาธิตโอ้
เออโชว์ให้แฟนๆเราดู
มามา
นี่สายเต้นทั้งคู่เลยนะครับ
หน่อย อ่า
เอออุ้ย
ขอ
เดี๋ยวเต้น
เต้นไม่เป็นเลยค่ะตอนนี้รู้สึกว่าเออเป็นกำลัง
โอ้
เออ
ใจนะคะ
โอ้
ขนาดตีลังกาพอจะมีจริงใช่ไหมท่านี้
โอ้ ลองเต้นด้วยกันก็ได้
โอเค
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวเต้น
อ่าเดี๋ยว
ประมาณนี้ครับ
ตามเดี๋ยวเต้นตาม
ทำตามมาค่ะ
ท่าแรกมันจะต้องกอดอกก่อน
เอา
จะบอกว่า
อ้าว แล้วทำวันนี้ทำไมอ่ะ
แล้วแล้วเมื่อกี้ขึ้น
ประมาณนี้
แล้วทำวันนี้ทำไม
ขึ้นนี้
ผมจำผิด
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มาขึ้นอย่างนี้ขึ้นตามโอเค
ไอ้สับขาหลอกโอเค
ก็คือเนื้อเพลงเนี่ยมันจะเป็นการแปลภาษาเหนือเป็นภาษากลาง
อันนี้ด้วยไหมอันนี้ใช่ท่าไหมไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อมีโอเคโอเค
อย่ามีในท่าเหมือนกันฮะ ก็คือเริ่มจาก
โอเค
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวแปลให้ฟัง
เออ
อ่า
แล้วก็เข้าท่อนฮุกนะครับ
อ่า ค่ะ
ยังมานาฮักก็คือทำไมน่ารักจัง ตัวชื่อไอยังก็คือเธอชื่ออะไรเราจะได้ปะกันแฮมก่อ
อุ้ย
เราจะได้พบกันอีกไหม มีคนในใจและกายคือเธอมีคนในใจหรือยังอูคำว่าฮักคือฟังที่แปลว่าฉันรักเธอเป็นจะคิดหาตัวตึงวัน แปลว่าฉันก็คิดถึงเธอทุกวันได้ก็
เอ้
เอ้ยไหนบอกเต้นไม่เก่งไง
ย
โอ้
ไหนบอกเต้นไม่เก่ง
โอ้โหผมฝึกแทบตาย
อุ้ยท่าน่ารักมากท่าน่ารัก
ใช่ครับ
โอ้ใช่
มาก
ฝึกนานเลยครับ
ใครสอนเราใครเป็นคนคิดให้เรา
มีพี่ช่วยคิดให้ครับ
อุ้ยน่ารักเนอะ
อ๋อน่ารักดูเต้นตามได้
พี่เขาเก่งมากใช่ครับ
อืมอืมโอ้มันแบบดูเข้าด้วยอ่ะแล้ว
อืม
อ่า
ไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
จริง เออ
ใช่
ชอบอันนี้
เอ้ยมีแบบ
อย่างนี้อย่างนี้อะไร
เอ้ยอย่าง
อันนี้
ไม่รู้
งี้อย่างงี้ด้วย
เป็นท่าที่ยากที่สุดแล้วสำหรับ
<laughs>
ก็คือเป็นฟ้อนนะครับคือผมทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
เอออย่างนี้เป็นจีบ
อูคำว่าฮักคือฟังประมาณ
นี
เออ
นี้
่
นี่เออเออเออ
เออเอาแล้วถ้าใครดูไม่ทันนี่มีสอนใน
ตอนนี้ยังไม่มีสอนครับแต่ว่า
สอนแล้วอ๋อยังไม่มีสอน
มีดูไปดูย้อนหลังได้ครับก็
อ๋อ
กด slow ได้
อ่า
ที่นี่ใช่ไหมคะที่นี่
<laughs> ที่โซเชียลของผมครับไปดูได้ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อคือลงมาแล้วอ๋อก็ให้ทุกคน
ใช่ใช่ก็ลงตอนนี้เริ่มลง challenge ไปแล้วครับ
อ่า
นี่ ใส่แฮชแท็กว่าอะไรคะ
สามารถไปเต้นกันได้ ก็แฮชแท็กว่าอยากสอนภาษาคุณ
เออ
<laughs> อยากสอนภาษาเหนือคุณ challenge ไปดูกันได้ครับ
นี
ใช้แผ่นเสียงด้วยนะไม่ใช่
่
ใช่ใช่
ติด ติดไอ้นี่แฮชแท็กแล้วไม่ใช้แผ่นเสียงไม่ได้
เออไม่ได้
ไม่ใช่ว่าติดแฮชแท็กแล้วใช้ยายแลมไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่
เข้าไปงงแล้วเฮ้ยเพลงเราเปล่านะอย่างงี้
เออทำไมเพลงมันสนุกกว่าท่านะครับ
เออ
เออ
มีลำด้วยนะครับ
เออ
เอ้ยชอบชอบ
เออ
ใช่
ชอบใครชอบเพลงนี้ก็ไปเต้นไปฟังกันเยอะๆนะคะ
เออเออ
ใช่ครับ
โอเคเรามาเข้าสู่ช่วงของรายการกันดีกว่าเข้าสู่หมัดฮุกที่หนึ่งเย้
อ่า
หมัดฮุกนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะแชร์ให้กับแฟนๆได้ฟังเหมือนเราได้ปล่อยหมัดฮุกออกมาเป็นเรื่องอะไรก็ได้ในชีวิตขอหนึ่งเรื่อง
อ่า อ่า
อืม
เรื่องดีๆใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะเรื่องดี
เรื่องดีๆที่สุดก็น่าจะเป็นการได้มาอยู่ Wafer Record เนี่ยแหละครับแล้วก็ได้ปล่อยเพลงอ่ยากสอนภาษาเหนือคุณแล้ว
นี
ๆอืม
ก็ เป็นเรื่องดีๆเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นภาษาเหนือด้วยนะครับเป็นภาษาที่ผมผูกพันมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ได้ถ่ายทอดในเพลงนี้นะครับรู้สึกดีใจมากๆครับ
นี
นี่
โห
ว้าว
แฟนๆไปกดฟังกันใหญ่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออคอมเมนต์เนี่ยว่าอยากให้ตอบจังเลยคอมเมนต์
เออทำอะไรอยู่คะทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ไม่เม้นเลยครับ
โอเค
ครับผม
ฮุกดีๆไปแล้วเรา
อืม
ครับ
เป็นแบบโดนหมัดฮุกบ้างจานนี้จะเป็นเรื่องแบบผิดหวังเสียใจหรือเป็น
โอ้โห
อืม
ครับผม
บทเรียนในชีวิตค่ะ เฮ้ยยังเอาแต่ช่วยเหรอ
เฮ้ย มาเลยอ่ะมาเลยอ่ะ
โอเค ก็ น่าจะเป็นเรื่องแมวมาเข้าบ้านนะครับ
อืม
อ๋อ
อืม
ก็คือชาโคเนี่ยเขาเป็นแมวที่ตอนนี้เลี้ยงแบบ Open World นะครับก็คือชาโคจะอิสระนิดนึงก็ใครที่ตามคอนเทนต์ผมเนี่ยก็จะรู้ว่าชาโคจะชอบเที่ยวเล่นนะครับแต่
อ๋อ
อ๋อ
ทุกวันเนี่ยชาโคก็จะมากินข้าวแล้วก็ไปเที่ยว แต่มีช่วงหนึ่งชาโคคือหายไปนะครับ
อ๋อ
โอ้
อืม
ย
ผมก็โหน้อยมากก็แบบ
อืมอืมอืม
เออแล้วเราจะเกาะใครเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่หยอก เราก็น้อย
เราคิดถึงเรา
เออเราก็น้อย
คิดถึง
คิดถึงเป็น
คิดถึง
คิดถึงน้องครับ
ห่วง อ่า
แต่ในที่สุดน้องก็กลับมานะครับก็แบบโอเคอุ่นใจแล้วนะครับ
เออ คือหายไปเป็นวันหรือว่า
โอ้โหหลายวันเหมือนกันครับแบบ
อุ้ยแล้วสรุป
โอ้ย
จำไม่ได้
น้องหายไปไหนรู้ไหมคะ
สรุปน้องน่าจะไปจีบสาว
โอ้
อ๋อ
ย
น้องอาจจะไปเต้น challenge อยู่
อ๋อ
สอนสาวเต้น
ไปสอนสาวไง
ไม่สอน
challenge
สาวอาจจะเต้นไม่ค่อยเป็นเลยสอนนานหลายวัน
อยู่
โอ้
นิดนึง
น้องอาจจะเมียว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 
ย อ่าอ่า
อ๋อ
พี่แล้วพอน้องหายไป
เออ
ครับ
นานขนาดนั้นเราไม่รู้สึกว่าแบบกังวลเหรอที่เปิด
โอ้กังวลครับก็แบบเครียดเหมือนกันครับก็เลยพอน้องกลับมาก็เลยมีป้ายห้อยคอเป็น
อืมอืม อ๋อ
ชื่อน้องแล้วก็เบอร์โทรใหญ่มาก
อ๋อแต่ก็ยังปล่อยเป็นอิสระอยู่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้น้องมาทุกวันแล้วครับเพราะว่าอาหารเลี้ยงดีขึ้นครับ
อ่า คือเป็นแมวเราแต่เราปล่อยแบบเปิด
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่ครับก็คือน้องไม่ยอมอยู่ด้วยครับน้องบอกว่าปล่อยฉันไงครับ
เพราะอืมอืม อ๋อ อ่า
คือคนที่ตามก็จะเห็นอยู่ครับว่าผมพยายามจะเล่นกับน้องแต่น้องหนี
เออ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 น้องอาจจะอยาก
อ๋อเศร้าเนาะ
ใช่
สอนเพลงอยู่อ่ะอืม
ใช่
เออ
มันยังไม่เสร็จอ่ะ
และคุยกับน้องต้องอู้คำเมืองด้วยครับ
ใช่ อ
เออยัง
อ่า
๋อ
ไงยังไงอ่ะ
แบบว่าชาโคเป็นได้พ่องเงี้ย
อีเอา
เอ๊ะแปลว่าอะไรนะ
ยังไง
อ๋อไม่เข้าใจเลยอ๋อไม่มีคนเหนือเลย
เออแบบ แปลว่าอะไรฮะ
ก็คือชาโคเป็นไงบ้าง
อ๋
อ๋
ครับ
แต่
ตกใจหมด
คำว่าพ่องนี้สุภาพนะครับไม่
อ๋
อ๋อ
ได้ด่านะครับ
อ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
คนกรุงเทพตกใจเลยเมื่อกี้
ตกใจเลยเมื่อกี้ตกใจเพราะเราไม่รู้เราไม่รู้
นี่ไงเข้าสู่อยากสอนภาษาเหนือคุณ
เอ้ยโปรโมททุกแบบเลย
เอ้ยอุ๊ย อ่า เอาทุกแบบ
ครับ
<laughs> จบไปสองฮุกแล้ว
อ่า
อืม
มาที่ฮุกสุดท้ายนะคะก็จะเป็น
โอ้โห
ฮุกที่เราถนัดอยู่แล้ว
ได้ครับ
นี่
ตอนนี้ชอบฟังเพลงอะไร
โอ้โหตอนนี้ใช่ไหมฮะ
เราจะให้มาโชว์ความสามารถในการร้องเพลงแต่ถ้าเป็นเพลงของตัวเองไง
ใช
ขอเป็นเพลงที่ชอบ่ฟังตอนนี้แบบอยู่ดีก็ฮึมฮัมขึ้นมาเอง
โอ้โห
นี่นี่
จริงๆตั้งแต่นั่งเมื่อกี้ถึงตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลย
<laughs> นึกมาเผื่อแล้วแต่ยังนึกไม่ออก
อืม
เอาเพลงที่แบบรู้สึกว่า ชอบแบบรู้สึกดีใจดีกว่าครับที่ได้ทำ
อ่าอ่าอ่าอืม
นี่
ก็คือเพลงของพี่ที
อ่า
ก็คือเพลงนี้นะเป็นเพลงแรกที่ผมได้เขียนให้กับศิลปินเลยนะครับแบบเบอร์ใหญ่ที่ได้มาย้ายมาอยู่กรุงเทพนะครับ
โอ้
นี
ว้า
เพลงนี้ชื่อว่า
ว
่
เพลงนั่งอยู่จนเช้านะฮ
โอ
อ่
ะเดี๋ยวลอง้ร้องให้ฟังนะครับ
โอเคมา
า
นั่งอยู่จนเช้ารอให้เธอกลับมา นั่งมองท้องฟ้าที่มันเริ่มจะสว่างตรงนี้ไม่มีเธออยู่ มันช่างดูอ้างว้างได้ไหมขอให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม นั่งอยู่จนฉันพอที่จะเข้าใจ ไม่มีเธอแล้วมันเปลี่ยนไปทุกๆอย่างไม่อยากให้รักเราจบ ขอโอกาสฉันอีกสักครั้งวันนั้นที่ฉันได้ทำผิดพลั้งอยากให้เธอได้ฟังว่าขอโทษ
นี
อู้
เป็นเพลง่แบบว่าง้อสาวครับ
อ่
อ่
ง้อแฟนประมา
า
า
ณนั้นก็คือเรารอเขาอยู่จนเช้าเลย
อ่
อื
ประมาณนั้นครับ
า โอ้คือเพลงนี้เราแต่ง
ม
ใช่ครับก็คือได้มีโอกาสทำกับพี่เป๊กซิล
ขึ้น อ๋อ
ก็คือเป็นเพลงแรกเลยที่ได้เขียนให้กับศิลปินท่านอื่นนะครับก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากรู้สึกชอบเพลงนี้ครับ
ว้า ว เราผ่านหูมาตลอดเลยซึ่งก็เป็นพี่ที่เรารู้จักเนี่ยแล้วทำงานด้วยกันแล้วก็เลยแบบว่า
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
เพิ่งรู้ว่าเป็นคนแต่งเออ
เอาเหรอ
ไม่แบบเก่งมากแต่พอเราได้ร้องเองก็รู้สึกว่ามันคนละสไตล์แล้วก็แบบมีวิธีการสื่อสารคนละแบบแต่ก็เพราะไปแบบของตัวเองวิ
<laughs> ใช่ครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับ ครับ
นี
ใช่ครับ
ดีมากเก่งจัง
่
ขอบคุณ
เลย
เ
ครับ
เก่งมากเก่งมากโห
อ
มา
ครับ
ถือว่าจบไปแล้วทั้ง3ฮุก
อ่า
ครับ
มาทิ้งท้ายกันดีกว่าว่า ไหนๆก็มาโปรโมทเพลงแล้วเราจะได้ฟังเพลงเนี้ยสดๆเพลงใหม่ของเราเนี่ยได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ ก็ ฝากเพลงอยากสอนภาษาเหนือคุณด้วยนะครับสามารถรับชม MV ได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถรับฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับก็มี challenge ด้วยนะครับไปเต้นกันได้แล้วก็มีแผ่นเสียงนะครับไปเล่นกันได้นะครับ
นี
และถ้าอยากเจอตัวจริงได้ฟังจริงๆแบบสดๆมีไหมตอนนี้ที่ใกล้
อ๋อ ครับผม ก็ตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีครับ <laughs> แต่ว่าถ้ามีเนี่ยเราจะแจ้งไว้ในด้อมนะ
ๆ
อ่า
ครับก็สามารถเข้าด้อมได้นะครับชื่อด้อมว่าดวงใจของเจ้าจอน
อ๋อ
<laughs> ชื่อแบบว่ายาวนิดนึง
เข้าไปจะได้เจอเราหรือเจอชาโค
โอ้
เราต้อง
ชาโคพิมพ์ไม่ได้
ใช่อ๋อ
ก็เห็นสอนได้แล้วว่าน่าจะแบบพิมพ์ได้หรือเปล่
เออ
ก็
า
ชาโคไปโปรโมทเพลง
ไม่แน่ บางวันชาโคอาจจะเข้าไปพิมพ์
อ๋อก็คือเราเอง
ก็คือผมนั่นแหละนะครับก็เข้าไปคุยกันได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางนะครับพิมพ์ว่า
เออก็คือเราเองนั่นแหละ
JOHN NATTACHOT ภาษาอังกฤษนะครับก็มีงานหรือว่ามีอะไรก็จะอัปเดตไว้นะครับ
เย
เย้โอเค
ครับผม
้ วันนี้ก็สนุกมากเลยขอบคุณจอนที่มารายการ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พวกเรานะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยค่ะร้านอาหารแซ่บอินดี้ค่ะ
ค่ะ CMC Music กองไทยทำด้วยใจค่ะซึ่งวันนี้เราก็ได้คุยแล้วก็ทำความรู้จักกับศิลปิน
อืม
คนใหม่เบอร์ใหม่แล้วก็เพลงที่น่ารักมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่สื่อความหมายได้ดีแล้วก็สามารถส่งให้กับใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ฝากทุกคนไปฟังกันเยอะๆกับเพลงใหม่นี้ด้วยนะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะที่ช่อง
นี่ ใช่ เย้
BananaMaxTV
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ